สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พบกันในรายการคุยมันทันข่าววันพุธที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2558 ครับ มาแป๊บเดียวจะเข้าถึงกลางเดือนซะแล้วนะ
เร็วนะ
ไวจริงๆนะ
ไวไวเหมือนโกหก
ไวมันโกงจริงยิ่งอายุใกล้จะมากแล้วนะ
คุณอายุเท่าไหร่แล้ว28แล้วดิ 28แล้วฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
28แล้วดิ
แต่ใจยัง27อยู่นะ
ใจ21อ่ะโอ้
27 27ใจ27อยู่
27 ใจอ่อนกว่า1 ปีอ๋อ
นาฬิกาตายตอนอายุ27แล้วสำหรับอายุนะอย่างนั้นก็จะใครจะว่าไงก็แล้วแต่แต่เราอายุ27ไว้ก่อน
เพื่อนผมคนหนึ่งก็บอกว่าถามเมื่อไหร่มันบอกอายุ28ถามเมื่อไหร่ 28บอกมันไม่เคยคิดว่าอายุมันเพิ่ม
อ๋อ มันอยู่ที่ใจ
มันอยู่แค่นี้มันบอกมัน
ใช่
โตแค่28ปีพอละ
เราจงเป็นคนหนุ่มที่แก่ดีก็เป็นคนแก่ที่หนุ่มนะ
อ่า
ลองแก่ที่หนุ่มสิ
อ่า
อย่าเป็นคนหนุ่มที่แก่
อ่า
นะเป็นคนแก่ที่หนุ่ม
อาจารย์เขาเรียกครูสอนหนังสือของบ๊อบบี้วินสตันนักร้อง
ครับ
ร้องเพลง Young at Heart
เนี่ย
ไอ้ Young at Heart ของเขาเนี่ยนะคุณสมพลคือเขาอายุต้อง เกือบ80เพราะงั้นเขาจะมาเล่นเสียงยาวไม่ได้
อืม
เขาก็เลยร้องเหมือนกับอ่านหนังสือแต่กลับเพราะนะ ร้องแบบไปแบบสไตล์คนแก่
อย่าทอดหายใจยาว เราจะขาดหัวใจจะขาดห่วง
ถูก
แล้วเพลงจะไม่เพราะใช่ไหมล่ะ
ใช่ นี่แหละเพราะงั้นมันก็คือว่าอยู่ที่ใจ Young at Heart เท่านั้นเอง
ใช่อย่าทำเป็นชลินนันทนาครแล้วเอื้อยลูกยาวลูกคอยาวไม่ได้
โอ้โหคุณชลินเหนื่อยเลยสงสารแกเวลาแกลากเสียงนี่
80 กว่า 80 กว่าแล้ว81 82แล้วนะ
แกยังอยู่กับเพชรราใช่ไหม
ยังอยู่
คุณไปสืบมาใช่ไหม
<laughs> เขาไปขึ้นจัดคอนเสิร์ตเมื่อเดือนที่แล้ว
<laughs>
กับคุณสุเทพกับคุณธนินใช่ไหม3
ใช่
คนคือซึ่งยินดีมาพบกันในยามวัยชราแล้วไง
คุณจำได้ไหมเฮียหัวเราอะ
ใช่
ที่อยู่ LA น่ะ
นั่งเครื่องบินมา2 วัน
มา 2 วันเพราะว่าแกจัดงานคอนเสิร์ตให้พี่สุเทพ
มันนอน 2คืน ใช่
อยู่ที่ LA
ใช่
เสร็จแล้วปรากฏโอ้โหมันโด่งดัง
ใช่
ก็ทางคุณธานินอินทรเทพคุณชลินคุณสุเทพก็อยากจะไปร้องเพลงให้คนไทยใน LA ฟังเฮียหัวก็เลยบินมา2 วันเตรียมจะทำการใหญ่เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห
ที่นี่คือ3 คนนี่ร้องเพลงเมื่อไหร่นะคนแน่นทุกวันอ่ะคนแน่นทุกวัน
แน่นใช่
พอตอนนี้คนก็อยากฟังเพลงเก่าๆใช่ไหม
ใช่
พอฟังเพลงรุ่นใหม่แล้วมันไม่มีอะไรจรรโลงชีวิตอะไรให้มันดูดีขึ้นเลยใช่ไหมแล้วร้องเพลงซ้ำๆซากๆเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์ก็ต้องเอาเพลงเก่าๆโบราณมาร้อง
ครับ
พวกรวงทองพวกคุณรวงทองพวกคุณเพ็ญศรีพวกนี้นะ
ครับ โอ้โหยังไปได้นะ
มันธนาโมรากุล
แต่ว่าลากยาวมากก็ไม่ได้
อะไรอย่างมา
ลากยาวไม่ได้
ลมหายใจขาดห่วง
ไม่ใช่ต้องไปแบบรถไฟความเร็วสูงปุ๊บหยุดสุดสายเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ตอนนี้เขาจะลากยาวหลายเรื่องนะ
ฮะ อะไรอีกอะ
<laughs>
ลากไหนอันไหนจะลากยาว
ปปช. 5 คนก็จะลากยาวใช่ไหม
อ๋อเอ้าคุณนั่นเขาประกาศแล้วนี่ คุณวิชา
<laughs> ว่า
บอกไม่ต่ออายุเขาไม่ต่อ
มันต่อไม่ได้เพราะมีคนเข้าไปพูดบอกว่า
ทำไมอ่ะ
คุณจะต่ออายุไปทำไม
อ่ะ
คุณปล่อยให้กี่คดีแล้วดังๆที่หมดอายุความอ่ะ
อืม
ฮะ
อืม
คุณมีเวลาทำงานตั้งกี่ปีเทอมหนึ่งอ่ะแล้วคุณปล่อยให้คดีที่สำคัญหมดอายุความ 10ปี
อืม อืม อะไรบ้างคดีสำคัญที่คุณ
นั่นไงว่าธรณีสงฆ์
ของด่าน
อันหนึ่งใช่ไหม ของด่านอันหนึ่งใช่ไหมแค่2อันนี้ก็เท่าไหร่แล้วน่ะฮะ
ของด่านนั่นหนึ่ง ธรณีสงฆ์กับคลองด่านเนี่ยนะ
โอ้โห
ของธรณีสงฆ์น่ะหมดอายุความ แต่คลองด่านเนี่ยกำลังหมดอายุความไป บางคดีแล้วนะ
แล้วคดีข้าวนี่ก็จะหมดอายุความเนี่ยอันนี้เกี่ยวเรื่องอัยการ
เกือบแล้วหวุดหวิด
เห็นไหมนี่ก็เหมือนกันอ่ะเขาบอกอ่ะในเมื่อคุณปล่อยคดีหมดอายุความคุณอยู่มาตั้งนานแล้วนะแล้วคุณจะต่ออายุหา <laughs> คุณจะต่ออายุไปทำไม
อ๋อเออ
ต่ออายุไปคุณทำอะไรไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณไม่ทำอะไรต่ออายุไม่มีประโยชน์อะไรก็เลยตอนหลังก็เลยมีเมื่อมีเสียงท้วงติงเงี้ยออกมาปุ๊บก็ ฮะก็ไม่สมควรที่ต่ออายุแล้ว
เออแฮะใช่แฮะ เออแฮะใช่แฮะ เพราะงั้นคุณวิชาก็เลยออกมาแต่จริงๆแล้วผลงานหลายอันคุณวิชานี่ต้องถือว่าสุดยอดนะ คุณวิชาแกก็สู้เต็มที่แต่คุณโสพลผมเคยถามพวกนี้เฮ้ยทำไมคดีบางคดีมันไม่เดินทำไมบางคดีมันขาดอายุความได้ไง เป็นอย่างนี้เขาบอกเขาทำงานกันเป็น committee ผมบอกเอ๊ะถ้าเป็น committee มันต้องจี้กันได้สิเข้าที่ประชุมว่าเฮ้ยทำไมเรื่องนี้ของด่านทำไมมันชะงักวะ
ใช่
วัฒนาโดนแต่ทำไมอีกคนไม่โดน เขาบอกงี้มันมีแต่ละคนรับผิดชอบไป พออีกคนรับผิดชอบปุ๊บไอ้อนุกรรมการไอ้คนที่รับผิดชอบไป
ประธานอนุกรรมการ
ประธานอนุกรรมการมันดึงเกมละดึงเกมได้ละเช่น CTX คุณเห็นไหม
ใช่ใช่
คสส.ทำให้เรียบร้อย
อืม
พอเข้าไปตรงนั้นปั๊บ
อืม
เฮ้ยอาชีพเดียวกันเว้ย
อืม
อัยการเหมือนกันเว้ยเอาสั่งรื้อใหม่ ตรวจสอบใหม่จนวันนี้มันยังตรวจสอบอยู่เลย
สุดท้ายสั่งไม่ฟ้องตัวเองไง
สั่งไม่ฟ้องตัวเอง
นี่เป็นพฤติกรรมที่น่าอนาถที่สุด
เขาถึงบอกไงฮะว่าถ้าพวกคุณรักแผ่นดินรักชาติกันจริงๆอัยการตำรวจและไอ้พวกที่เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยนะ ผู้พิพากษาเนี่ยเขาไม่เข้าไปเป็น
ใช่
แต่สองหน่วยงานคือตำรวจกับอัยการนี่ไปเป็นอยู่ในบอร์ดรัฐวิสาหกิจเต็มไปหมดเลย
โหขณะที่ไปอยู่ในบางคนก็อยู่ในการบินไทยนะ
ใช่
ทั้งตำรวจทั้งอัยการนะเอ๊ะคุณมีความรู้เรื่องการบินพาณิชย์ระดับสากลได้อย่างไรไม่ทราบนะเอาแค่ไอ้กองบินของธรรมดาหน่วยงานคุณก็มีปัญหาแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
คุณจะพูดเรื่องการบินไทยตอนนี้พอใกล้จะเจ๊งขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบตัวหนีหมดเลยฮะ
ไม่มี แล้วโยนไปให้อะไรแอร์โฮสเตสกับพวก
อ๋อ
เขาเรียกผู้ปฏิบัติงานระดับล่าง
อืม
แต่ไอ้พวกบอร์ดทั้งหลายเนี่ยตาบอดเลย
ใช่
ทำเป็นตาบอดฉับพลันเลย
ก็มีขาเก่งอยู่เจ้าหนึ่งนะโอ้โหนั่งประธานบอร์ดหลายแห่งเหลือเกินนะก้นทากาวติดเลยนะโอ้แต่
รัฐบาลไหนมาก็นั่งได้
ก็ต้องคนนี้ต้องท่านผู้นี้เลยนะท่านผู้นี้เป็นสุดยอดคุณเก่งเสร็จแล้วจะเสียหายจะเจ๊งจะไม่กำลังจะมาปฏิรูปนะโอ้ท่านผู้นี้จะมาอีกนะ
ครับ เออ
กัปตันโยธินบอกเกินเยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่าฮะอะไรกันทำเจ๊งไปแล้วไม่รับผิดชอบจะมาฟื้นฟูอะไร
ครับ
ที่จริงควรต้องเอาเข้าคุกด้วยซ้ำไปนะ
ใช่คือมันเป็นเรื่องประหลาดของประเทศนี้หนึ่งอัยการตำรวจไปเป็นบอร์ดประเทศอื่นเขาไม่ให้แต่อัยการเขาอ้างอย่างนั้นไหมผมเคยประชุมอยู่กับเขาพวกบอร์ดเขาอ้างอย่างนี้
ไปตรวจ สัญญาใช่ไหม ตรวจสัญญาความรอบคอบเหรอ
สุดท้ายคุณก็ต้องมาให้ผมตรวจใช่ไหม
เออ
ถ้าอย่างนั้นเอาผมเข้าไปเลยดีกว่า
เออ
ผมจะได้ไปตรวจให้คุณซะเลยตรงนั้นเพราะงั้นถ้าเผื่อมีคดีเรื่องเกี่ยวกับบอร์ดที่อัยการเกี่ยวข้องไม่ค่อยสำเร็จ
ก็ถ้าอันไหนที่มีไม่บางอันก็มีค่าโง่ไงเสียค่าโง่ที่มีอัยการนั่งอยู่ก็มีไอ้ค่าโง่นี่เยอะเลยเพราะว่าอันนี้ที่จริงถ้ามีค่าโง่เกิดขึ้นเนี่ยอัยการต้องรับผิดชอบนะ
อูชอบเลยไอ้ข้างโง่ชอบเลย ครับ
หรือ คณะกรรมการกฤษฎีกาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องรับผิดชอบสิเพราะว่า กฎหมายทุกอย่างคุณต้องมีแผนกนิติกรใช่ไหม
ใช่
ต้องดูแลใช่ไหม
มีทุกกระทรวงมีนิติกรหมด
ต้องมีหมดแล้วต้องดูแล
ครับ
แล้วคุณไปยอมเสียค่าโง่คุณเป็นค่าโง่เองฉะนั้นฝ่ายกฎหมายของหน่วยงานนั้นต้องรับผิดชอบก่อนว่าคุณ
ครับ
โง่ขนาดนั้นได้ไงผมเรียกค่าโง่เนี่ยแสดงคุณโง่จริงใช่ไหมไม่ต้องเสียค่าแต่ค่าโง่มันแพงนักหนาเห็นไหม
คือค่าโง่ไม่แพงอ่ะค่าแบ่งแพง
อ๋อ
<laughs> ค่าโง่เนี่ยนะ
อ๋อ
จะแพงหรือถูกอยู่ที่คนแบ่ง
เออ
คนแบ่งก็จะบอกเองเฮ้ยเรื่องนี้ทำไมไปเรียกเขา 3,000 วะ
เออน้อย
น้อยไอ้ห่า
ยาโตอีกอะยาโตอีก
คือ คุณเชื่อไหมผมจะบอกให้บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย
เออ
ที่มีธุรกิจเกี่ยวกับเงินทองและเกี่ยวกับการซื้อขายพวก มีลูกค้าที่จะต้องเอาสินค้าไปเนี่ยและถ้าเบี้ยวเนี่ย มีอัยการเป็นที่ปรึกษา อยู่กับบริษัทพวกนี้ทั้งนั้นเพราะงั้นอัยการคุณทักษิณเนี่ยระบุชื่อเลยไม่ใช่บุคคลที่สามบริษัท AIS เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ทั้งอัยการทั้งสารพัด แม้กระทั่งศาลเสื้อแดงบางคนไงก็อยู่ในตรงนั้นแหละเป็นที่ปรึกษา
โอ้
ครับ
รวมทั้งประดิษฐ์ประธานพวกนี้ด้วยนะ
ก็ได้ไง
ประธานองค์การต่างๆสื่อสารโทรส่ง
โอ้โห ก็ดูสิ เวลาพ้นอายุราชการน่ะไปเป็นที่ปรึกษา
เยอะ
ของบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น
เยอะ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 
ก็เพราะว่าเขาจัดการให้ไง
อืม
ข้อกฎหมายเหรอครับเขาทำให้จนกระทั่งได้เปรียบ
เออ
ไม่ใช่ทำให้รัฐบาลได้เปรียบนะ
อืม
ไม่ใช่ทำให้หลวงได้เปรียบแต่ทำให้เอกชนได้เปรียบ
อืมไอ้คำว่าที่ปรึกษาเนี่ยทำให้เราต้องมาพูดถึงเรื่องหวยสะดวกซื้อนี่ไง
นี่ไงเป็นยังไงคุณว่า
โอ้โห ไปไปมานี่เขาบอกจะเอา หวยขายหวยขายลอตเตอรี่นี่แหละ
ออนไลน์
ออนไลน์มาให้บรรดาห้างร้านสะดวกซื้อ
ครับ เข้าเซเว่นเลย
เข้าเซเว่นเข้าแฟมิลี่มาร์ทเข้าอะไร
แฟมิลี่มาร์ทอะไรหมัดทั้งหลาย
ทั้งหมดทั้งหลายแหละนะ เขาเรียกเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะ เฮ้ยอย่างนี้มันก็เท่ากับว่าภาษาใช่ว่าอะไรเตะสุกรเข้าปากสุนัขใช่ไหม
ถ้าภาษาชาวบ้านเตะหมูเข้าปากหมา
อ๋อ เตะสุกรเข้าปากสุนัขนี่เป็นภาษา
คือสุกรเนี่ยมีเดี๋ยวคนเข้าใจผิดนึกว่า อะไรอะไรกรๆนู่นน่ะ
อ๋อ
เอาว่าเตะหมูเนี่ย
เข้าปากหมาเลย
เตะอุดอุดเข้าปากบอกบอก เตะอุดอุดเข้าปากบอกบอก
ฮะ คือมันทั้งหมดเป็นเรื่องพิสดารมากนะ
ครับ
ว่า ลอตเตอรี่มันขายราคาปลีกเนี่ย80 บาทต่อฉบับใช่ไหม
คุณเชี่ยวชาญมากเลยนะเนี่ยถ้าทางคุณถูกรางวัลที่หนึ่งมาบ้างหรือเปล่า
<laughs> แต่ว่า
<laughs> รู้หมดเลย
ไอ้พวกหนีบไม้เนี่ย หนีบไม้เนี่ยพี่
พวกไม้หนีบ
หนู ไปรับมาก็90 บาทแล้ว
รับ90เหรอแล้วจะขาย80ได้ไง
อืม <laughs> ฮะก็นี่คือความพิสดารไงเพราะว่าช่วงหลังเขาบอกว่าบรรดายี่ปัวนะ
ยี่ปัว
ต้องบวกขึ้นมาอีกบาทหนึ่งเพื่อให้ใครก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ เพิ่มหลังๆนี้ใช่ไหมเพิ่งเพิ่ม
<laughs> ไปกี่เดือนนะ
เพราะว่าตอนที่มีการบอกว่าเฮ้ยมันต้องขายราคาเท่านั้นเท่านี้
เออ
แล้วก็จะทำออนไลน์อยู่พักหนึ่งตอนต้น
เออเออเออ
ตอนเข้ามาใหม่ๆไอ้นั่นต้องเพิ่มไปอีก1 บาทโอ้
ให้ใครก็ไม่รู้เพราะตอนนี้มันยิ่งบอกเป็นออนไลน์สงสัยเพิ่มอีก2
โห
บาท
โอ้โหพูดอีกแล้วออนไลน์อีกแล้ว คือหวยเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะ
มันรู้อยู่แล้วนะว่าใครเป็นคนกินหัวคิว
ใช่
รู้อยู่แล้วว่าข้าราชการส่วนไหนที่กินหัวคิว
เออใช่
แต่ทั้งหมดเนี่ยที่มาลงที่คนขายปลีก
เออ
ไปกล่าวหาก็ว่าเขาขายแพง ก็มึงขายมาตั้งแต่หัวจนยันท้ายเนี่ยมันแพงแล้ว เมื่อแพงแล้วเขาจะขายถูกได้ไงแต่นี่ถ้าเป็นออนไลน์แล้วคนขายลอตเตอรี่จะทำไง
ก็ นี่ผมเคยแย่เนี่ยนะพวกที่รู้จักกันนะนะนี่ หาโควต้าลอตเตอรี่ให้หน่อยสิ
โอ้มีคนวิ่งเต้นอยู่
สักงวดหนึ่งนะบอกสัก50,000 ใบได้ไหมบอกพี่ไม่หวังแล้วเขาแบ่งกันหมดแล้วบอก แล้วได้มั้งว่าโธ่ให้มาถึงผมที่ไหนถ้าไม่ถึงผมนะไม่ถึงมือพี่อยู่แล้วไม่มีทางถึงอยู่แล้วฉะนั้นบอกว่าต้องถึงผมก่อนถึงมือพี่ซึ่งจากผมถึงพี่ก็หลายช่วงต่ออยู่แล้วนั้นอย่าไปฝันหวานแล้วก็บอกเขาแบ่งหมดแล้วไม่เหลือหรอกเอ้ยไม่เหลือหรอกโอ้แสดงเขาไอ้ที่เพิ่มบาทถึงที่ว่านี่คงจะเป็นปัจจัย
ใช่ใช่ ครับ คือ มันจะมีรายได้อยู่อย่างนี้
เออ
อันแรกสุดเนี่ยก็คือส่วนกลาง
เออ
จากกองสลากส่งตูมไปให้เจ้าแม่แดง
ยี่ปัว ยี่ปัวยี่ปัวยี่ปัวได้ไปหรอ70ได้72 73 บาทใช่ไหม
ถูกต้อง มันจะมี ห้าเจ้าแม่มีห้าเสืออยู่
ห้าเสือห้าเสือ
ห้าเสืออยู่ห้าคน
อ่าอ่า
ห้าคนเนี่ยคุณไปค้นข้างหลังสิ
อืม
มีนักการเมืองใหญ่ๆบางคนเนี่ยหนีไปแล้ว
เออ
หนีไปเพราะเรื่องไปยุ่งกับเรื่องเพลิงมากเกินไปเรื่องไฟ
เออ เออ เออเออเออ
เบอร์ 2ของเขาเลย
เออ เออ
นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเบอร์เหล่านี้มีอิทธิพลกับนักการเมืองมากคุณรู้ไหมคุณโสพลเวลาที่เขาจะหาเสียงแล้วไปใช้เงินซื้อเสียงเงินย่อย
ใช่ อืมอืม
ประเภท125 บาทเนี่ย
เออเออเออ
ไปเอาที่ไหนอะเงินย่อยนี่เขาเอาจากเจ้าแม่ผู้นี้
อ๋อ เออใช่
เพราะเจ้าแม่ผู้นี้มันจะมีเงินย่อยเยอะ
อืม
ไอ้เจ้าแม่เบอร์หนึ่งนี่ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆไว้เลย
เออ
ไว้เก็บเงิน
ใช่
เพราะว่าเขากลัวเรื่องเกี่ยวกับภาษีเหลือหลายๆเรื่อง
ใช่
เขาเก็บเงินสดเป็นหลังๆเลย
ใช่เพราะว่างวดหนึ่งมันเยอะมันไม่รู้กี่ฉบับเนี่ยปีหนึ่งวันหนึ่งนะไอ้งวดหนึ่งกี่ฉบับล่ะกี
ครับ โอ้โห่หลายสิบล้านนะมึง
หลายสิบล้านฉบับใช่ไหม
ใช่
แล้วได้ใบละ5 บาทเท่าไหร่ล่ะงวดหนึ่งใช่ไหมโอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละ
ฉะนั้นจากยี่ปัวเนี่ยนะผมว่าจากยี่ปัวกองสลากให้ยี่ปัว72 73 บาทใช่ไหม
ใช่
แต่ยี่ปัวมาขายให้ตั้ง79ตั้ง80เกิน
เกือบ 80อ่ะนิดหนึ่ง
90 บาท 79 บาท79 บาทใช่ไหมแล้วจากนั้นก็จากยี่ปัวมาซาปัวสี่ปัว แล้วพวกไม้หนีบมาไปรับมา80 บาท90 บาทนะ
เกินแล้วเกิน80แล้ว
ไม้หนีบรับมา90 บาทนะ เขาต้องมาขาย110 บาท
ใช่
ไม้หนีบแล้วมา90กว่าบาทแล้วเขาบอกเขาได้กำไรใบละ10 บาท
คราวนี้ออนไลน์ผมบอกให้มันจะไม่จบแค่เล่นหวย
ใช่
ออนไลน์เนี่ยมันเป็นอันที่เขาเตรียมไว้แล้วจะเล่นบอลเล่นสารพัด
อ่า
ผ่านออนไลน์หมดเลย
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ซื้อขายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส หมายความว่าพิมพ์มาแล้วมาขายหรือว่าไปกดตัวเลขตามใจ
พอไปกดตัวเลขแล้วมันจะเป็นกระดาษออกมา
เอาตอนนี้มีการฟ้องร้องเรื่องเครื่องนี่ไงเครื่องออนไลน์อยู่นะยังคาอยู่นะเห็นก็บอกจะไปขอร้องให้ถอนฟ้อง
นี่ ใช่ ถอนฟ้องแล้วเจรจาเรื่องราคา
เพื่อจะอำนวยความสะดวกเรื่องนี้ เออ
ไอ้ตรงเจรจานี่แหละ
อำนวยความสะดวกเรื่องนี้ ตกลงถ้าเป็นแบบนี้พวกห้าเสือก็หมดสภาพไปใช่ไหม
ห้าเสือเนี่ยก็ต้องมาหาวิธีเล่นพวกนี้ แต่ยากเพราะว่าไอ้สะดวกซื้อมันของคนอื่นเขานี่
ใช่
ไม่ใช่ของห้าเสือ
สะดวกซื้อของอะไรของห้าง เซเว่นอีเลฟเว่นมันของบริษัทอะไรวะ
โอ้ยังจำไม่ได้เลยเหรอผมบอกให้ได้ไหมเพราะไม่ได้มีอะไรผิดนี่เขาฟ้องคุณไม่ได้ชื่อซีพีคุณธนินท์เจียรวานนท์
อ๋อ อ๋อเห็นบอกมีกี่หมื่นสาขาตอนนี้
โอ้โห อื้อซ่าเลย
อืม
แล้วยังมีแฟมิลี่มาร์ทใช่ไหม ของใครอะแฟมิลี่มาร์ทของใคร
อ๋อแฟมิลี่ เจ้าเดียวกันอีก
เจ้าเดียวกันอะ
เจ้าเดียวกัน
แฟมิลี่มาร์ทที่เจ้าเดียวกันเลยนะ
คิดว่าใช่นะมีเจ้าของมีของเขาเองอะมีอะไร
มีสหพัฒน์อีกเจ้า108ช็อป
อ่าอ่า
อันนี้ของสหพัฒน์คือเขามาสู้กับเซเว่นนะแล้วตอนหลังมีของฝรั่งจะเริ่มเข้ามานะ
อ่า
จับมือกับรู้สึกจับมือกับสหพัฒน์นี่แหละกำลังจะออกมา
อ่า รู้สึกแฟนไม่มาของ CP นะ
เลอ
แล้วมีอะไรของอันรู้สึกใช่ของ CP
เขามีสองอันว่างั้นเถอะดักหน้าดักหลังอยู่หมด
มีสองอันมีสองอันใช่แต่หลังอยู่ฉะนั้นก็ แล้วก็มาคือบริษัทนี้เขาจะมีพวกทหารเกษียณแล้วเป็นที่ปรึกษาไง หลายคนแล้วนะเป็นหลายยุคแล้ว
ธุรกิจของเจ้าสัวนี่มีทหารเป็นที่ปรึกษาหมด
อ่า
นะโดยเฉพาะถ้าใครรัฐประหารนี่เป็นที่ปรึกษาได้เลยเพราะว่าเขาจะถือว่า
เออ
เป็นบุคคลที่มีความสามารถเป็นพิเศษ
มีศักยภาพพิเศษ
ศักยภาพพิเศษ
มีลูกน้องรักเครือข่ายกว้างขวาง
น้องรัก ใช่แล้วก็ธุรกิจของคนพวกนี้จะอยู่แถมชายแดนเราด้วย
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยพวกนี้เขาขายเขาไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทยนะเขาขายข้ามไปถึงกัมพูชาถึงลาว
อืม อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยอิทธิพลของทหารที่อยู่ในประเทศเหล่านี้
อืม
มันจะถูกใช้
โอ
เพราะงั้นท้หารที่ทำรัฐประหารเนี่ยจะได้รับการพิจารณา <laughs> เพราะงั้นใครจะอยากให้ซีพีหรือคุณเจริญหรือใครพิจารณานะก็รัฐประหารซะรัฐประหารสำเร็จก็ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ
อืม อันที่จริงกองทัพแน่ทำกันกฎขึ้นมานะเหมือนอย่างที่บอกว่าสสอย่างที่บอกว่า พวกอนุกรรมการร่างอนุกรรมการร่างกฎหมายนะห้ามไปสังกัด2 ปีนะเล่นการเมืองนะ
ห้ามเล่นการเมือง2 ปี
ทหารก็เหมือนกันนะเอาแค่
ห้ามไปเป็นที่ปรึกษาเจ้าสัวบริษัทห้างร้าน
เอาแค่ระดับนายพลขึ้นไป พลตรีขึ้นไปนะ ห้ามเป็นที่ปรึกษาบริษัทเอกชนจนกว่า5 ปีผ่านไป
ครับ
อย่างนี้น่าจะดีกว่านะ
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะทำจริงๆข้าราชการควรจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
เพราะว่าคุณเป็นปลัดคุณเป็น ไอ้เจ้ากรมคุณเป็นอะไรสารพัด
อธิบดีสรรพากร
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าผลประโยชน์ตรงนี้นะคุณโสพลนอกจากที่คนทำมาหากินเนี่ยนะหมายถึงถ้าจะรวยนะรวยเร็วรวยรัดเนี่ย
ใช่ อ่าอ่า
คุณต้องคบอยู่สองอย่าง
อืม
คบนักการเมืองให้ได้
อ่า
อันที่สองคบข้าราชการระดับสูง
อ่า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 
อธิบดีคนหนึ่งเนี่ยทำให้ชอกันช่างรวยมาวันนี้นะ
อืม
เพราะว่าเจ้ากรมทหารเนี่ยเจ้ากรมการช่างเนี่ย
อืม อ่า
ปกติเมื่อก่อนชอกันช่างเป็นอู่รถยนต์
อืม
พอเขาซ่อมรถยนต์ก็เจ้ากรมก็ไปให้ซ่อม
อืม
มันดูแลดีบริการดีเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
ทำเรื่องรถยนต์ได้ก็ทำก่อสร้างได้ที่ว่าเอางานไป
ฉะนั้นเราเสนอให้ท่านนายกที่นี่เลยใช่ไหมบอกว่าท่านนายก
ว่า
เพื่อตอนนี้ท่านนายกยังไม่เป็นที่ปรึกษาบริษัทไหนนะ
เอาแล้วคนข้างท่านนายกอ่ะคุณอนุพงษ์เป็นนะของทรูอ่ะของ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วมั้งออกมาเป็นรัฐมนตรีต้องไม่เป็นแล้วสิ
CP ต้องลาออกอ่ะ
ก็ต้องลาออกไปแล้วไง ทีนี้ก็โจจากนี้ไปต้นไปนะท่านนายกต้องทำตัวอย่างว่าท่านประกาศเลยบอกว่า เพื่อสร้างความโปร่งใส
อืม
หลักธรรมาภิบาลนะ
อืม
ข้าราชการระดับ C8 ขึ้นไป
อ่า
นะ
อืม
ทหารระดับพลตรีขึ้นไป
ครับ
ห้ามไปนั่งเป็นที่ปรึกษากิจการเอกชน
บริษัททั้งลับและเปิดเผยนะ
เอกชนนะรับเปิดเผย ภายใน5 ปี
อืม
เกษียณไปแล้ว5 ปีเนี่ยห้ามไปหรือออกจากราชการไปแล้ว5
ถูก
ปีห้ามออกไปนะไม่ใช่ไม่เกษียณออกไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่
จะอ้างว่าผมขอลาออกนะงี้นะ
เป็นตัวอย่างนะให้ทำเป็นตัวอย่าง
ผม อายุ 55แล้วผมลาออกนะ
ครับ
ผมเป็นที่สรรพากรมาแล้วผมลาออกแล้วผมไปเป็นที่ปรึกษาไม่ได้คุณต้องรอ5 ปีก่อน
ถูก
ถึงออกตอนนี้ก็5 ปีออกเมื่อไหร่ก็5
ใช่
ปี ทันทีออกราชการจะเกษียณอะไรก็ได้ต้อง5 ปี
แล้วห้ามเป็นทั้งลับและเปิดเผยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าไปตรวจเจอว่าแอบไปรับเงินลับๆก็โดนนะ
โดยพฤติกรรมต้องตรวจสอบทรัพย์สินและยึดใช่ไหม
ถูก
นี่
คุณสมพลพูดถูกเพราะว่าถ้าแบบนี้นายกจะเป็นตัวอย่างว่าอัยการตำรวจไอ้พวกที่เป็นนั้นเนี่ย
ใช่ ทั้งหมดเลย
อย่าไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจ
ใช่
อย่าไปเป็นที่ปรึกษา
ใช่
ของบริษัทห้างร้านเจ้าของเจ้าสัวทั้งหลายคุณดูสิวันนี้ข่าวออกมาจะทำรถไฟอ่ะ
อืม ใช่ อืม
รถไฟความเร็วสูงความเร็วอะไรไม่สูง
โอ
แล้วแต่ใครจะมาทำแล้วล่ะไม่ใช่บริษัทก่อสร้างนะ
้
กลายเป็น CP คุณเจริญ เฮ้ย
คือสองบริษัทนี่เขาถือว่าเขาเป็นผู้กุมอำนาจรัฐที่แท้จริงนะ ผู้กุมอำนาจพลังเศรษฐกิจอย่างแท้จริง
คุณไม่คุมอำนาจรัฐคุณทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหม รถไฟเนี่ยนะคุณโสพลรู้ไหมว่ามันมีบริษัทเฉพาะนะที่จะทำเรื่องวางรางได้
อืม
เพราะมันเป็นเทคนิคเฉพาะ
ใช่
เพราะงั้นเขาต้องมีอิทธิพลที่จะไป ในอำนาจรัฐที่จะไปบอกว่าเฮ้ยบริษัทที่เขาจะหุ้นนะ
อืม
เองต้องมาหุ้นกับข้านะเว้ย
อ่า
ไม่งั้นเนี่ยเองไม่ได้งานนะ
อ่า
แล้วก็เขาก็ไปจับกับจีนก็ได้
อืม
อย่างกรณี CP จีนแน่นอน
ง่าย
นะเพราะว่าวันนี้เนี่ย จีนเนี่ยยังเคยมาบอกผมเลยสมัยนาชาติ
อืม อืม
คุณชัชวาลคุณอยากได้งานอะไร คุณจะต้องให้ผมไปซื้ออะไรประเทศไหนคุณบอกผมได้หมด
อืม
เพราะเขาเหมือนซูมิโตโม
อืม
เหมือนอิโตชูเหมือนบริษัท
อืม
trading firm ของญี่ปุ่น
อ่า
เพราะฉะนั้นจีนวันนี้มีเงินคุณอยากได้รถ
อืม
ไอความเร็วสูงจากซีเมนไหม
อืม
คุณอยากได้อะไรเดี๋ยวผมจัดการให้
อืม
พอถามอ้าวแล้วใต้โต๊ะล่ะ
อืม
เห็นไหมถ้าคุณถามใต้โต๊ะเขาบอกเท่าไหร่ก็บอกมา
อ่า
เพราะจีนเนี่ย อย่าทำเป็นเล่นนะอเมริกามันยังมีมาตรฐานนะ
เขามีกฎหมายมาห้ามอยู่
เขาห้ามอยู่คุณซื้อโบอิ้งคุณได้ 3-5% แค่นั้นนะ
อ่า 3% ใช่
ถ้าผิดจากนั้นผิดกฎหมายแต่ของจีนเนี่ยซื้อรถ
ใช่
รถเมล์
อืม
คุณรู้ไหมบวกกันมหาศาล
โอ้ยหลายเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะงั้นจีนเขาไม่สนใจ
เอาเท่าไหร่บอกมาเพราะต้นทุนเขาต่ำไง
ตาม
ต้นทุนเขาเขียนยังไงก็ได้
แล้วเขาอยากขายของเพราะงั้นมึงจะโกงเป็นเรื่องประเทศมึงแต่ในประเทศกูใครโกงกูยิงเป้า
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ประเทศมึงมึงจะโกงเรื่องของมึงเพราะว่าเห็นหัวหน้ามึงไม่ว่าอะไรเนี่ยว่า
ไม่เป็นไร เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ
ครับ
ของเขา
เขาขายของได้
เขาไปขายของเมืองนอกได้ไปทำธุรกิจเมืองนอกได้แต่ว่าในประเทศทำไม่ได้
ใช่ ใช่ ครับ
คุณจะไปติดสินบนต่างประเทศไม่ว่าอะไรไป
ครับเพราะงั้นอย่าไปคิดนะว่า รัฐบาลอเมริกันหรือรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย
อืม
มันไม่คอร์รัปชัน
ใช่
มันไม่คอร์รัปชันบ้านมันแต่มันให้บ้านมึงคอร์รัปชันได้
อืม ใช่
แล้วกูขายของ
อืม
เพราะงั้นนี่คือเหมือนกันไม่มีผิดครับ
นี่แหละก็บ้านเราก็ต้องถ้าจะปฏิรูปทั้งหมดนะ ก็ต้องทำให้มัน ทุก
ให้เท่าเทียมกัน
ครอบคลุม
ครับ
ทุกอะไรทุกมิติอ่ะ
ครับ
ทุกวงการ
ทุกภาคส่วนนายกใช้คำว่าทุกภาคส่วนปฏิรูปทุกภาคส่วน
ทุกภาคส่วน ทุกภาคส่วน จะเริ่มได้ก็ต้อง
ตัวท่านนายก
สมัยนี้แหละ ถ้าหากว่าพ้นจากสมัยนี้ไปแล้วนะรัฐบาลเลือกตั้งนะทำไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้
ฉะนั้นจะวางเครือข่ายอะไร ทำอะไรตอนนี้ก็ต้องทำ
ครับ
นะ ก็
ไอ้พวกแบบนี้น่าทำนะมากกว่าไปเที่ยวเก็บภาษีบางอย่างนะ
ไอ้ภาษีก็ไม่น่าทำเดี๋ยวมาคุยกันต่อภาษีแต่ว่าช่วงที่เหลือ5
ครับได้
นาทีเราจะคุยกันต่อเรื่องพวกนี้
อ่ะ
เรื่องหวยออนไลน์ ซึ่งเราก็รู้ว่าพอพูดมาแบบนี้ปุ๊บแล้วนี่นะ ทำให้เห็นว่าแล้วตกลงนี่ ธุรกิจทุกอย่างจะต้องไปเข้ามินิมาร์ทหมดเลยเหรอ
คุณโสพล
สะดวกซื้อหมดเลยเหรอ
คนจังหวัดเมืองเลยนะชาวบ้านที่ขายลอตเตอรี่ตายเลยนะกี
ตายเลยอ่ะ หลายหมื่นคน่อ่ะหลายหมื่นคนเลยใช่ใช่
เป็นหมื่นๆคนหลายหมื่นคน มันจะไปลงเหลือใครไปเหลือล็อกเล่
อ่า
เข้าไปเซเว่นเข้าไปสะดวกซื้อ
อ่า อืม
แล้วใครเป็นเจ้าของ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ยที่เขาถึงบอกว่าท่านนายกไม่ได้ทำให้กับคนจนเลย
อ่า
ตรงนี้เนี่ยท่านจะทำให้ลดราคา80 บาทมาท่านทำได้
อืม
แต่ไม่ใช่ไปเปิดหวยออนไลน์
ก็เขาถึงบอกว่าไอ้สัญญากับห้าเสือห้าเสือที่นายกมันมีสัญญาอยู่เนี่ยเขาบอกว่าปะโทเอ๋ยรัฐธรรมนูญฉีกทิ้งได้เลยนะไอ้สัญญาแค่นี้ฉีกทิ้งไม่ได้ทำไม ใช่ไหม
ครับ ก็อยากให้ท่านนายกเขาเรียกว่าอะไร ที่ท่านบอกว่าคนยากคนจนลำบากทุกวันนี้
ใช่
มันจะลำบากยิ่งขึ้น
ลำบากแน่นอน
แล้วมันก็จะไปรวยมากขึ้นกับคนที่มันรวยอยู่แล้ว
ใช่ พวกขายไข่ป้งไข่ปิ้งขาย ต่างๆไอ้ร้านย่อยรายย่อยเจ๊งหมด
นี่เขากำลังจะขายกาแฟราคา30 บาท ในสะดวกซื้อคุณคิดว่าร้านกาแฟเล็กๆเจ๊งกันไหม
ทุกวันนี้เขาก็มีอยู่แล้วนี่นะ
เขามีแต่ว่าเขาจะทำพิเศษอีกอันหนึ่งขึ้นมาในราคาถูกเลย
ก็เขาก็มองว่า มันก็
ผู้บริโภคได้ประโยชน์
เขาบอกผู้บริโภคได้ประโยชน์แล้วได้ความสะดวกด้วยนะก็เมื่อก่อนนี้ถ้าคุณจะไป แม่ฮ่องสอนเนี่ยคุณไปกินเครื่องดื่มไอ้น้ำดำเนี่ยขวด20 บาท
อ่า
นะตอนนี้ราคาก็ไม่ต่างจากในกรุงเทพเท่าไหร่นัก
อ่า อ่า
แสดงว่าร้านสะดวกซื้อทำให้สินค้าบางอย่างถูกลง
อืม
นะ สะอาดขึ้น
ครับ
แล้วชาวบ้านก็ได้นั่งติดแอร์ เขาบอกเดี๋ยวนี้ไปนั่งกินข้าวนะบอกเฮ้ยไปกินข้าวไหนเซเว่น
ครับ
ไปเวฟกินเวฟ
อืม
ไม่ไปนั่งซื้อกินตามร้านนะไม่ใช่นะ
ไม่มีแล้ว
ไปซื้อกินข้าวไปนั่งกินข้าวกินไหนเซเว่นไปเวฟมา
ครับ อ่า อ่า
ไปกินอาหารที่แช่เย็นมาแล้วไม่รู้กี่วันแล้วนะไปอาทิตย์แล้วก็ได้
ครับ ครับ
คุณค่าอาหารแทบไม่เหลืออยู่แล้วซื้อมากิน
คุณโสพลรู้ไหม บริษัทที่ทำอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ผมไม่ได้บอกเมืองไทยนะ ในต่างประเทศในอเมริกา เขาไปรู้มาตอนหลังไอ้ผมไม่ระบุชื่อ อันไหนนะนักเก็ตเนี่ย
6 เดือนครับแช่ไว้6 เดือน
แค่6 เดือนไม่ว่าคุณรู้ไหม มันเอาเนื้อวัวหางวัวทุกอย่างของวัวมันปั่นเข้าไปหมดเลย
ใช่สิ
แล้วมันเป็นนักเก็ต
บางทีมีเนื้อม้าเนื้อจิงโจ้เนื้อสารพัดอย่างเข้าไปด้วยนะ
ถูก ก็เป็นเรื่องใหญ่ไงเนื้อม้าผสมเข้าไปไง
ก็ใช่ใช่โอ้โหใส่หมด
แล้วเรื่องกลิ่นบอกว่าทำไมมันไม่เหม็นคาวล่ะมันเอาขาเขอมันเอาทุกอย่างปั่นเข้าไปหมดแล้วก็เป็นนักเก็ต
ใช่
เขาบอกเพราะมันแต่งกลิ่นไง ให้กลิ่นมันหอมไง
จะเอาไหนจะเอากินปลาร้าคาราเมลช็อกโกแลตได้ทั้งนั้นเลย
ได้หมด
ฉะนั้นขนมปังที่เรากินในร้าน
ไอ้พวกแบบเนี้ย
ไอ้เปิบนี่นะเปิบด่วนนะ
เปิบด่วน
เขาแช่แข็งไว้6 เดือนนะครับ
ครับ
ไอ้มันฝรั่งที่เฟรนช์ฟรายที่ทอดเนี่ยนะก็เป็นของแห้งๆที่ทำไว้แล้วเนี่ยนะแล้วมาทอดใหม่
ครับ ครับ ครับ
นี่คือ เขาใช้เทคโนโลยีแล้วทอดซ้ำทอดซากทอดซ้ำทอดซากจะไม่ไขมันแบบทรานส์เลย
ก็ไอ้วัวบ้าก็มาจากซื้อน้ำมันนี่ไง ซื้อน้ำมันจากบริษัทไอ้พวกที่เขาเรียกกินด่วนหรือคุณสุรักษ์ ศิวรักษ์ก็บอกว่าแดกด่วน ฟาร์มซื้อเอาไปเลี้ยงเอาไปทอดเอาไปทำอะไรเลี้ยงวัววัวบ้าเลย
ใช่ ใช่ นี่ก็ทำให้คุณภาพชีวิตคนเปลี่ยนไปตอนนี้ยิ่งต่างจังหวัดนะ พวกชาวไร่ชาวสวนชาวนาเอารถปิกอัพนั่งพาลูกไปกินข้าวกินไหนกินไก่วิทยาศาสตร์
ไก่นี่แหละไอ้ไก่ประเภทอย่างนี้แหละ
แทนที่จะนั่งกินไก่ที่เลี้ยงใต้ถุนนะไข่ใต้ถุนบ้านนะพาลูกกินไก่วิทยาศาสตร์
ครับ ไปกินไก่ในฟาร์มของไอ้คนพวกนี้
ไปกินไก่วิทยาศาสตร์กินไก่ผสมยาฆ่าเชื้อ สารพัดอย่างนะ
ครับ
แล้วก็ ลูกสาวก็10 ขวบก็มีนมขึ้นมาเลยนี่ประจำเดือนมาเลยนะ
นมโตเร็วผิดปกติ
ผู้ชายก็กล่องเสียงดังนี่มีนมขึ้นด้วยนะ
ใช่
ทุกอย่างคือไก่วิทยาศาสตร์ไข่วิทยาศาสตร์กินพวกอะไรไข่พวกนี้มันฟักแล้วไม่เป็นตัว
สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมผมสั้นๆขณะนี้บริษัทแมคโดนัลล์ก็ได้ในอเมริกาได้บอกแล้ว การซื้อ ของที่เข้านะไก่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเขาจะซื้อสองอย่างไก่ถูกเลี้ยงด้วยไบโอติกป้องกันเชื้อโรคเขาบอกไอ้ตัวนี้ยังกินได้ แต่เขาจะไม่ซื้อไก่จากฟาร์มที่ เร่งให้โตเร็ว
โอ้
ขณะนี้แมคโดนัลล์อันที่สองคุณโสพลเข้าไปได้เลยเราพูดให้ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันอันตราย ร้านที่ขายขนมปังที่บอกโอปองแปง คุณเข้าไปคุณจะเห็นเลยเขาบอกว่าไขมันทรานน้ำมันทรานเนี่ยไขมันทรานอันตรายยังไงและเขาก็จะบอกว่าสำหรับเขา ไม่ได้ใช้ไขมันทราน ต่อไปนี้มันจะต้องเป็นเรื่องคุณภาพท่านผู้ชมเพราะงั้นท่านผู้ชมครับ กินที่บ้านกินของเราดีที่สุดแล้วซื้อของที่เป็นของชาวไร่ชาวนาดีที่สุด
ใช่ไปซื้อของคุณยายที่หามาขายนะคุณยายหามาขายนะซื้อไปแล้วไม่ต้องต่อ แถมเงินให้คุณยายไปด้วยเพราะจะได้มีแรงไปปลูกอีกเพราะพวกนี้คุณยายไม่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมาเติม
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะ